เฮ้ยนั่นไงไซเรนเฮดคลานมาตัวนึงไงพี่ดี มาไหมเราต้องหมอบเราต้องหมอบยิงเลยยิงเลยพี่ดี
ที่
ยิงเลยลูก ยิงเลยยิงเลยพี่ดียิงเลย โอ้ โอ้น้องนายก็ยิงด้วยยังไงอีกแล้วหนึ่งตัวนั่นไงตรงนั้นน่ะ ฮะ ไหนยิงเลยลูกยิงเลย
นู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 
เฮ้ยพี่ดีนี่ไงไซเรนเฮดโกโกวาลูกมาเร็ว ยิงเลยพี่ดี ยิงเลยลูก ยิงเลยยิงอีก
หนูดีมันด้วยจ้า ไปนั่น
พี่ดี เขาบอกว่าแถวเนี้ยไซเรนเฮดเยอะมากเลยนะลูก วันนี้เราจะไปจัดการไซเรนเฮดกันอ่ะพี่ดี ไปเราพาน้องๆไปจัดการไซเรนเฮดกันดีไหมโอ้ อุปกรณ์โอ้โหนี่คือปืนอะไรเนี่ย
ใช่
ยังไงมันมีได้ยินเสียงแล้วเราไปกันเลยไหมเร็วตรงนี้เร็ว พี่ดีนี่ไงอ่ะตรงนี้อ่ะไปเลยไปเลยเร็ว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 พี่ดีวิ่งเร็วเร็วไปจัดการกันเร็วโอ้โหคุณเขา คุณเขาวิ่งใหญ่เลยไหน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  ไหนวิ่งไปดูสิเฮ้ยยังไงพี่ดี ยิงเลยพี่ดียิงเลย โอ้ โอ้น้องนายก็ยิงด้วยโอ้จัดการเลยจัดการเลย
ตุ้ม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 เดี๋ยวไปตามลูกกระสุนก่อน
โอ้ มาเร็วเดี๋ยวเราไปบุกอีก เฮ้ยยังไงพี่ดีตรงนั้นอีกอ่ะ
ตั้ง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 
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยลูกโอ้โห ตายแล้วอ่ะโอ้โหพี่ดีเก่งมากพี่ดี
กระสุนหมดแล้ว
ตอนนี้เราไปหลบกันดีไหมไปหลบก่อนดีไหม
มันจะมีอีก
มันจะมีอีกใช่ไหมมามาเลยเร็วเร็วมาหลบกัน
มันมีหลายเลยมันมีหลายไซเรนเฮด
มาหลบกัน เหรอ
ตัวตัวแรกไซเรนเฮดหัวลำโพงใช่แล้วก็หัวทีวีแล้วก็หัวบ้าน
ตัวที่สอง
หัวบ้านด้วยเหรอโอ้โหมาใหม่
ฮะ แล้วก็มีหัวแต่หัวบ้านนั้นมันเป็นตัวใหม่
หัว
เหรอ
แล้วก็มีพยางแล้วก็มีพยางที่พ่นไฟได้ด้วย
นั่นไงพี่ดีมาอีกแล้วลูก
ยังไม่เคยตั้งหัวเลย
โอ้ ยิงเลยยิงเลยยิง ยิงเลย ตุ้ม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  โห โอ้ ตายหรือยังอะ
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ นี่ไงอีกแล้วหนึ่งตัวนั่นไงตรงนั้นน่ะ ฮะ ไหนยิงเลยลูกยิงเลย โหแถวเนี้ยไซเรนเฮดเยอะจริงๆเลยใช่ไหมเด็กๆอืม โอ้โห โอ้โหโดนไปแล้วตายแล้วเก่งจังเลยโอ้โหเฮ้ยนั่นไง ไซเรนเฮดคลานมาตัวนึงไงพี่ดี มาไหมเราต้องหมอบเราต้องหมอบ
ไซเรนเฮด
เลย หัวอะไรเอายิงเลยยิงเลยพี่ดี
ฮักกี้
ยิงเลยลูก ยิงเลยอ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โห ตายแล้วตายแล้วโอ้โหน้องนายจัดการเลยลูกโอ้โห โอ้โห ตายเรียบเลยอะวันนี้ไซเรนเฮดวันนี้เรามาจัดการไซเรนเฮดกันเฮ้ยมีอีกไหมหนูดีคิดว่ามีอีกไหม หนูดี เฮ้ยตายแล้วพวกเขาโดนไซเรนเฮดยิงทำไงดีอะเราต้องช่วยน้องทำไงดี อุ้ยฟื้นแล้วโอ้กลายเป็นไซเรนเฮด เฮ้ยกลายเป็นไซเรนเฮด ทำไงอะอยู่กับป๊าป๊าก่อนแล้วกันนะ ไปเร็ววิ่งไปหลบเร็วน้องนายมาเร็วเร็วเฮ้ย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  เร็วเหมือนมันมีได้ยินเสียงไซเรนเฮดอีกแล้วนะพี่ดี
หรือว่าจะเป็น
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดีเฮ้ยตรงนั้นไงไซเรนเฮดยิงเลยลูกยิงเลย ยิงเลย โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยยังมีอีกไซเรนเฮด
พี่ดีลูก พี่ดีคิดว่าไซเรนเฮดหมดหรือยังอะ มันไม่ได้ยินเสียงเหมือนไซเรนเฮดเลยอะ
หนูว่าน่าจะเป็นไซเรนเฮดโกโกวา
เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหน มองหาสิ
อืมอืม
อยู่ไหนป๊า
หนูเจอแล้วค่ะ
อยู่ไหนลูก
หนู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 
เฮ้ยพี่ดีนี่ไงไซเรนเฮดโกโกวาลูกมาเร็ว ยิงเลยพี่ดี ยิงเลยลูก ยิงเลยยิงอีกเฮ้ยน้องนายเดินไปไหนอะ
นั่นเลยเดินไปเอาหัวชน
เฮ้ยน้องนายไม่กลัวไซเรนเฮดโกโกวาเลยพี่ดียิงอีกลูกใกล้จะตายแล้วคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าแหละมันมีคิดว่านะเฮ้ย ว้าวตายแล้วเย้เด็กๆว้าวเก่งจังเลย ไซเรนเฮดโกโกวาตายแล้วเพราะเรามีปืนวิเศษตัวนี้ใช่ไหมพี่ดี
เชื่อ
ปืนเลเซอร์ใช่ไหม
ใช่เชื่อปืนเลเซอร์ทำให้คนตายไปหรือเปล่า
หรออ๋อทำให้ไซเรนเฮดตายไปหมดแล้วใช่ไหม เฮ้ยพี่ดี นี่ไงไซเรนเฮดทำไมไซเรนเฮดตัวนี้หน้าเหมือนขุนเขาจังเลยอะ
คุณเขาไง
เฮ้ยขุนเขากลายเป็นไซเรนเฮด เฮ้ยขุนเขากลายเป็นไซเรนเฮดวิ่งหนีแล้วเร็ว